สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เปียกก็จะปล่อยรถนะครับผมเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับเป็นวันพุธนะครับเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ของเปียกวันนี้นะครับก็จะเป็นอเมร่านะครับตัว รุ่น V นะครับสีเทานะครับ ก็รอลูกค้ามาครับเดี๋ยวเปียกไปดูความเรียบร้อยก่อนนะครับผมว่า เรียบร้อยหรือยังนะครับโอเคครับผม ครับผม ดูก่อนนะครับว่าติดตั้งอะไรไปบ้างนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นสเกิร์ตของไดเอสนะครับ สีดำตัดกับสีแดงครับสวยงามครับ ด้านข้างก็จะเป็นแม็กขอบสิบเจ็ดนะครับ น็อตสีแดง ฝาครอบดิสเบรกนะครับสีแดงครับ ก็ติดตั้งฟิล์มเรียบร้อยครับผม คิ้วกันศาสตร์ครบ นะครับ สเกิร์ตด้านข้างนะครับผม ก็สีเดียวกับตัวรถติดตั้งเรียบร้อยครับตัดดำตัดสีแดงนะครับไดเอสนะครับสปอยเลอร์หลังนะครับ เรียบร้อยนะครับ สเกิร์ตด้านท้ายนะครับผมก็จะเป็นท่อหลอกสี่จุดนะครับ แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นคลิปสีแดงนะครับ สัญลักษณ์ของร้านนะครับ ของรุ่นนะครับไดเอสนะครับ สีเทานะครับรุ่น V มีบวกค่าสี ห้าพัน บาทนะครับสีเทาดำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันครับ ด้านในนะครับผมก็จะหุ้มหนังดำด้ายแดงนะครับ ตามที่ลูกค้า สั่งแต่งมานะครับผมเปียกก็ทำให้ครับ เบาะสีดำนะครับ ด้ายสีแดงนะครับผม ลงตัวมากครับ ด้านหลังก็เช่นกันนะครับเบาะดำด้ายแดงนะครับ อ่าหักท้ายใส่เรียบร้อยครับ ที่ปะยางฉุกเฉินเรียบร้อยครับ ผ้ายางลายกระดุมนะครับ เรียบร้อยครับผม โอเค พร้อมส่งมอบแล้วครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็เปียกก็มาส่งมอบรถที่นิสสันเอ็กเคชัวร์บางบัวทองนะครับ แล้วก็เปียกก็จะสัมภาษณ์น้องเอิร์ธนะครับผม อารมณ์ในการรับรถในวันนี้นะครับผมอ่าน้องเอิร์ธเป็นไงบ้างครับวันนี้
ครับ ก็ตื่นเต้นดีครับ ไม่เคยมารับรถครับ ก็รถคันแรกครับ
โอ้รถคันแรก
ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับ แล้วก็ในเรื่องของเอกสารการเดินเรื่องการแต่งรถของพี่เปียกเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ก็เซลล์คนนี้ก็สุดยอดครับ
สุดยอด
ครับเดินเรื่องเร็วเร็วครับ
ช่วย
เวลาสอบถามอะไรเรื่องของตรงของแต่งก็เต็มที่ครับ
เร็ว รับรถทันเวลาพอดีเนาะ
ครับทันเวลาครับผม
โอเคใช้ระยะเวลาประมาณกี่วันนะที่เราคุยกัน
ประประมาณ
ไม่ถึงอาทิตย์เนาะ
ประมาณไม่ถึงอาทิตย์ครับ ประมาณห้าสี่ห้าวันครับผม
ประมาณสี่ห้าวัน โอเค โอเคครับผมวันนี้เปียกก็ขอบคุณน้องเอิร์ธด้วยนะครับผมที่ให้เปียกได้ดูแลนะครับผมนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่อยากได้รถนิสสันรถไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นกระบะหรือเก๋งหรือ เอส ยู วี นะครับผมก็สายตรงเข้ามาหาเปียกได้เลยครับที่เบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่ง นะครับ ห้าศูนย์เก้า แปดห้าสี่หนึ่ง ครับวันนี้เปียกขออนุญาตไปส่งมอบรถน้องเอิร์ธก่อนนะครับผมสวัสดีครับ ครับผมครับ